ถ้าพูดถูกเขาก็ชม ถ้าพูดผิดเขาก็ค้าน ฟังไม่ดีก็มีคนคอยขัด เรื่องสนทนาธรรมะมันเป็นอย่างนี้ ตรงที่ถูกขัดถูกแขวะถูกค้าน และถูกติถูกชมซึ่งหน้านี่แหละที่ยั่วกิเลสนักหนา ต่อเลยนะครับ คราวที่แล้วเราค้างกันอยู่ที่ว่านักธรรมะมีสามชั้นนะก็คือหนึ่งนักพูดธรรมะให้ผู้อื่นฟัง แล้วก็สองนักฟังธรรมะที่คนอื่นพูดนะครับ แล้วก็สามนักพูดและนักฟังธรรมะเนาะเรามาอธิบายประเภทแรกก่อนนะนักธรรมะประเภทแรกคือพวกพูดธรรมะให้คนอื่นฟัง เป็นพวกที่หาได้ไม่สู้ยากนัก เพราะการพูดธรรมะให้คนอื่นฟังทำได้ไม่ยาก ถ้ารู้ธรรมะก็พูดธรรมะได้ ถ้าจำคำสุภาษิตได้ก็พูดสุภาษิตได้ เราท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าการสอนคนอื่นนั้นง่าย อยากว่าอะไรก็ว่าเอาว่าเอา นี่ว่าถึงใจคนสอนนะ ไม่ใช่ว่าถึงวิธีสอนให้ได้ผลคือคนที่รู้ธรรมะและวิธีสอนแล้ว เวลาสอนคนอื่นไปตามที่รู้ ใจไม่ต้องต่อสู้กับกิเลสอันใดกี่มากน้อย ตัวเกียจคร้านอาจสอนให้คนอื่นขยันก็ได้ ตัวเห็นแก่ตัวอาจสอนให้คนอื่นเสียสละก็ได้ เรื่องของเรื่องคือพูดเอาฝ่ายเดียว ตรงไหนอยากพูดก็พูด ตรงไหนพูดแล้วมันตระวัดเข้าหาตัวเองก็เว้นเสีย เพราะฉะนั้นการพูดวาจาสุภาษิตจึงทำได้ไม่สู้ยาก ท่านวางไว้ในมงคลลำดับที่สิบก็เพื่อทดสอบผลการศึกษาเล่าเรียนตามแนวมงคลขั้นต้นๆกว่านั้น นักธรรมะประเภทที่สองคือพวกฟังธรรมะที่คนอื่นพูดตรงกับหลักมงคลข้อธรรมะสวนะซึ่งเป็นลำดับมงคลขั้นที่ยี่สิบหกนักธรรมะชั้นนี้ทำการฝึกจิตหนักกว่าพวกแรกพูดง่ายๆคือการฟังธรรมะยากกว่าการพูดธรรมะที่ว่านี้ต้องดูกันถึงงานทางด้านจิตใจจึงจะเห็นว่าใครทำงานหนักกว่าใครอย่างเช่นข้าพเจ้าบรรยายธรรมะทางวิทยุระหว่างข้าพเจ้าผู้พูดกับคนฟังที่อยู่ทางเครื่องรับใครทำงานหนักกว่ากันถ้าดูแต่ภายนอกก็จะเห็นว่าคนพูดยากกว่าคนฟังเพราะคนพูดต้องเตรียมตัวต้องค้นหาตำรับตำราต้องขีดต้องเขียนต้องขับรถปุเลงปุเลงจากบ้านไปสถานีแล้วก็ต้องนั่งพูดคอแหบคอแห้งครึ่งค่อนชั่วโมงไม่พักเลยและยังต้องคอยบังคับตัวเองตลอดเวลาไม่ไอไม่จามอีกด้วยส่วนท่านผู้ฟังไม่ต้องเตรียมอะไรกี่มากน้อยอยากฟังก็ฟังไม่อยากฟังก็ปิดเครื่องรับเสียแล้วเวลาฟังใครจะนั่งฟังนอนฟังเดินฟังก็ได้ตามใจเพราะดูด้านนอกอย่างนี้จึงเห็นว่าคนพูดธรรมะงานหนักกว่าคนฟังแต่ความจริงแล้วการจัดชั้นของนักธรรมะคนฟังธรรมะทำงานทางใจหนักกว่าคนพูดตั้งร้อยเท่าเป็นการฝึกจิตที่ยากกว่าสูงกว่าแต่ทั้งนี้ต้องดูที่ใจของผู้ฟังแล้วก็อย่าลืมว่าที่ว่าฟังฟังน่ะหมายถึงคนฟังจริงๆฟังด้วยใจการควบคุมจิตใจให้หยิบเอาประโยชน์จากการฟังนั้นยากยากกว่าการควบคุมใจในการพูดให้คนอื่นฟังข้าพเจ้าหมายความอย่างนี้ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ากิจฉังสัทธัมมัสสวนังแปลว่าการฟังธรรมะเป็นของยากแล้วมีผู้คิดว่าที่ว่ายากคือหาพระเทศยากและหาเวลาฟังเทศยากดังนี้นั้นยังคิดไปถึงที่ยากแท้ที่ยากกว่านี้ยังมีคือพระเทศก็มีแล้วแล้วตัวเองนั่งพนมมือแต้อยู่ต่อหน้าธรรมะก็แล้วแล้วยังต้องต่อสู้กับความยากอยู่สองสถานนั่นคือหนึ่งยากที่จะต้องควบคุมใจให้ฟังธรรมะและสองยากที่จะกลืนเอาธรรมะเข้าสู่ใจโอ้โหลึกซึ้งมากเลยนะครับ การควบคุมใจให้ฟังธรรมะนั้นยากกว่าการคุมลิงให้นั่งนิ่งๆเพราะความวอกแวกของใจนั้นประการหนึ่งแล้วอีกประการหนึ่งจิตใจของคนเราทุกคนคุณภาพต่างกันจิตบางดวงใช้งานทางฟังได้ผลน้อยแล้วการฟังจริงๆเราต้องเอาใจฟังผู้ฟังที่แท้คือใจไม่ใช่หูหูน่ะมันเป็นเครื่องฟังเท่านั้นนักธรรมะต้องดูคนให้ถึงใจคนตั้งร้อยนั่งพนมมือนิ่งอยู่ในศาลาฟังเทศนั้นฟังจริงๆกี่คนก็ไม่รู้ที่ผู้ใหญ่ท่านบ่นเด็กๆว่าฉันว่าแล้วแกไม่ฟังที่ว่าไม่ฟังก็คือใจไม่ฟังที่จริงตัวแกก็อยู่หูแกก็ฟังแต่ใจแกไม่ฟังนี่ยากหนึ่งละ ยากอีกชั้นหนึ่งคือยากที่จะกลืนธรรมะเข้าสู่ใจโปรดนึกถึงเรื่องกิเลสอีกนิดหนึ่งคือในใจเรามีสิ่งหนึ่งที่เป็นอริกับธรรมะคือกิเลสเช่นความหัวดื้อความถือตัวความเห็นผิดกิเลสพวกนี้มันไม่ถูกกับธรรมะเหมือนโจรไม่ถูกกับตำรวจอย่างนั้นแหละพอเห็นว่าจิตใจของเราจะรับเอาธรรมะเข้ามาเจ้าพวกวายร้ายนี่ก็ออกปะทะทีเดียวธรรมะที่ฟังไว้ตั้งหลายคัมภีร์นั้นจะหลุดเข้าไปถึงใจจริงๆได้กี่มากน้อยบางทีนั่งฟังหลังขดหลังแข็งตั้งชั่วโมงจิตใจไม่ได้ธรรมะอะไรเพิ่มขึ้นเลยถูกไอ้พวกนั้นคอยตีปล้นกระจัดกระจายหมดนี่พูดให้เห็นว่างานฟังธรรมะนั้นยากกว่างานพูดธรรมะมากที่พูดนี้พูดตามเหตุผลที่เป็นจริงไม่ใช่ประจบเอาใจแฟนและที่ไม่พูดตั้งแต่ตอนอธิบายเรื่องธรรมะสวนะแต่เอามาพูดไว้ตรงนี้เพื่อจะเปรียบเทียบกับการสนทนาธรรมให้ผู้อ่านได้พิจารณาเห็นเหตุผลง่ายๆนักธรรมะประเภทที่สามคือได้ทั้งพูดทั้งฟังที่เรียกว่าธรรมสากัจฉาการสนทนาธรรมะกันอันเป็นหลักปฏิบัติในมงคลข้อที่สามสิบการสนทนาธรรมะหมายความว่าเขาพูดเราฟังเราพูดเขาฟังผลัดกันฟังผลัดกันพูดบางอย่างเราไม่อยากฟังเมื่อเขาพูดเราก็จำต้องฟังบางอย่างเราอยากพูดแต่ไม่มีจังหวะที่จะพูดก็จำต้องระงับใจไว้ไม่พูดเมื่อก่อนนั่งสอนคนอื่นย่อยๆไม่มีใครค้านสักคำมีแต่คนนั่งพนมมือยอมรับเราหมดแต่ตอนสนทนาธรรมเราจะต้องลดตัวเองลงมาอยู่ในฐานะเป็นทั้งคนพูดและคนฟังต้องเปลี่ยนฉากต้องเปลี่ยนใจในเวลาอันกระชั้นชิดถ้าพูดถูกเขาก็ชมถ้าพูดผิดเขาก็ค้านฟังไม่ดีก็มีคนคอยขัดเรื่องสนทนาธรรมะมันเป็นอย่างนี้ตรงที่ถูกขัดถูกแขวะถูกค้านและถูกติถูกชมซึ่งหน้านี่แหละที่ยั่วกิเลสนักหนาเพราะฉะนั้นผู้สนทนาธรรมะจะต้องคอยควบคุมใจตัวเองมากกว่าการพูดและการฟังที่ว่ามาแล้วสักสิบเท่าเผลอไม่ได้เลยกิเลสมันคอยจะออกมาจุ้นจ้านให้ได้เคยเห็นมานักแล้วขึ้นต้นคนกับคนคุยธรรมะกันไปได้ไม่กี่น้ำกิเลสกับกิเลสมันออกมาโต้กันนุงไปหมดหากจะเปรียบให้เห็นชัดๆว่าการพูดธรรมะการฟังธรรมะและการสนทนาธรรมะหนักเบาต่างกันอย่างไร ก็เปรียบเทียบได้กับการหัดมวย การพูดธรรมะให้คนอื่นฟัง เท่ากับหัดชกลม ชกจนหมดแรง เราก็ไม่เจ็บสักนิด ลมมันแพ้เราทุกที ทีนี้การฟังธรรมะที่คนอื่นพูด เท่ากับการซ้อมชกกับถุงทราย หรือชกต้นกล้วยอย่างนักมวยบ้านนอกคือชกไปก็รู้สึกเจ็บตัวมาบ้าง ฟังเขาพูดก็เหมือนกัน ใจเราสะเทือนบ้าง แต่การสนทนาธรรมนั้น เท่ากับการชกนักมวยจริงๆ เราชกเขา เขาชกเรา ชกกันไป ชกกันมา ถูกล่อถูกหลอก ถูกกวนใจตลอดเวลา หนักแรงมาก เท่าที่บรรยายเปรียบเทียบมานี้ ท่านผู้อ่านจะเห็นแล้วว่าการสนทนาธรรมตามแบบพระพุทธประสงค์จริง ไม่ใช่คุยหรือพ่นเฉยๆ แต่เป็นแบบฝึกและแบบสอบไล่อยู่ในตัว ก็อย่างที่ข้าพเจ้าว่ามาแล้วนั่นแหละไต่เต้าขึ้นมาตามบันไดมงคลชีวิต หนีจากคนพาลพ้นขึ้นมาตั้ง สามสิบ ขั้นแล้ว บางคนมาโดนข้อสอบในขั้นที่ สามสิบ ตกหัวถลำรวดเดียวถึงกับเกิดเป็นอันธพาลขึ้นมาเองเสียก็มี <laughs> นะอ่าตอนนี้ก็ก็ก็เห็นตัวเองนะเออบางครั้งบางทีจิตมันก็เผลอไปนะครับ มันช่วยไม่ได้เนาะมันเป็นนักรบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะก็เวลามีใครมากวนตีนมีใครมาไฟไฟเนี่ยก็อยากจะซัดนะครับ ก็แต่ถ้าหากว่า ใจมันตามทันก็จะอ้อไอ้นี่มันกิเลสนี่หว่านะไม่เกลือกกลั้วอะไรเงี้ยก็จะก็จะคือไม่ได้เกลือกกลั้วไม่ได้หมายความว่าแบบไปอะไรใครนะคือหมายความว่าอย่าเอาใจใสๆที่เราตั้งใจปรารถนาดีความดีทั้งหลายแหละเนี่ยนะที่เราตั้งใจเนี่ยนะเอาไปเกลือกกลั้วกับกิเลสตัณหาของคนอื่นนะอย่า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 ลดใจของเราให้มันไปเป็นใจกิเลสอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็ อี พี นี้นะก็หวังว่าคงจะชอบกันนะครับผมยังชอบเลยนะนักธรรมะสามประเภทนะครับก็เป็นมุมมองที่ดีมากๆเลยเนาะพูดง่ายกว่าฟังเพราะฟังต้องปฏิบัตินะครับแล้วก็ถ้าจะยากที่สุดเลยเนี่ยก็คือ ทั้งพูดทั้งฟังเนาะ อันนี้อันนี้อันนี้คือคือคือ เห็นภาพนะครับเป็นเป็น อี พี ที่เห็นภาพมากนะครับอ่ะก็หวังว่าจะชอบนะครับเดี๋ยวมาต่อกันเรื่องวิธีการสนทนาธรรมะนะสนทนายังไงให้มันให้มันดีและเป็นมงคลเนาะอ่ะโอเคสำหรับ อี พี นี้หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ